บินก้างปอก้างปลานี่ก็คือว่าเป็นเป็นการเรียกขานของคนสมัยก่อน
อืม
มันมันเป็นเครื่องบินของไอ้เครื่องบินรบนะ
อืม
ของของประเทศลาว
อ่า
อืม
เราประเทศลาวเองหั่นก็มีแต่แค่เครื่องบินกลางปอนั่นแหละเขาเอิ้น
อ่า
เครื่องบินขับไล่
อ่า
อ่า
เออเครื่องบินขับไล่ทีมระเบิด
สมัยนั้น
อืม
ของประเทศลาวที่ทันสมัยที่สุด
อ่า
เพราะว่าประเทศลาวเขาเขาเป็นคนจนบ่ทันมีผู้ใดสนับสนุน
อ่า
เออแต่แต่ตอนนี้แก้วมันเข้ามาอยู่แล้วมันก็เป็นตะกี้เห็นฝรั่งมันเป็นคนเฮ็ดแต่ฝรั่งเขาก็พอเขาปกครองแล้ว
ช่วงสมัยนั้นเขาใส่ปืนรุ่นไหน
เขาจะเขา ปืนเขาก็แห้งทันสมัย
สมัยนั้นเนี่ย
อ่า
ปืนฮันลี่เนี่ยเขาปืนโซเวียตอยู่แล้วเนาะ
ฝนฝน กระสุนล่ะ
หมดแล้ว
แต่ปืนอากาศก็ของโซเวียตอยู่แล้ว
หมดแล้ว เอา
ของไทยเออของอเมริกาก็มีปืน เอ็ม สิบหก
อืม
เออปืนหน้าโตหน้าเตโมนี่ก็
ปืนน้ำเขาบ่
มัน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 แบบว่ามันเป็นปืนทันสมัยนี่ไทยก็บ่มีเงินซื้อพอมากมายปานนั้น
อ๋อ อืม
เพราะว่าอยู่ในช่วงสงครามประเทศไทยก็มีสงครามแน่เล็กน้อยๆ
อืม
แต่ประเทศอื่นเขามาขอความช่วยเหลือคืออย่างเวียดนามแม่นบ่ล่ะเวียดนามเขาเขาต้องการความช่วยเหลือ
เจ้าข้ามไปเมืองใดแหน่ตอนนั้น
จากนานาชาติ
เมืองพะเยา
รวมไปแต่เมืองลาวเลย
เจ้าบ่เจ้าข้ามไปไปแขวงใดอำเภอใด
อำเภอใดแน่แขวงใดแน่
โอ้แถว
เอออำเภอใดประเทศลาว
ไอ้นี่แล้วบ่ได้ไปไกลดอกแถว
ฮอดบ่อแก้วอยู่บ่
โอ้
แถวเมืองเพ่งล่ะ
ที่เขาว่าล่องแจ้งหยังหั้นได้ไปอยู่บ่
โอ้ยสมาธิไปไอ้เนาะนี่แต่เขาว่าล่องแจ้งล่องแจ้ง
อ่า
มีแต่ระเบิดบ่
คนแถวนั้นละคนตายหลาย
เออได้ยินเขาว่า
โอ้
อืมเพราะว่าอยู่ในเขตนั่นน่ะนะส่วนใหญ่ในเมืองลาวเป็นทางผ่านเขาซื่อ
อ๋อ
อ่าคือทางผ่าน
ๆบาดนี้มันมันมันสิลงไปในหิมทะเลทางกลางทะเล
อืม
แถวล่องแจ้งที่เขาเว้านี่
อืม
เออมันสิเป็นภูเขาติดกับทะเล
อืม
อืม
เห็นอยู่บ่เบิ่งเบิ่งในแผนที่นั่นเมืองลาวบ่มีทะเลเลย
อ่า
เออเมืองลาวแม่นอยู่บ่
แม่นแม่นตามจริงอ่ะตามจริงบ่มี
บ่มี
อ่าบ่มีทะเล
มันเป็นของเวียดนามเบิด
แม่น
เวียดนามใต้เวียดนามเหนือ
โอ้
ติดกับทะเลแล้วแก้วแล้วมันสิพาลงไปเวียดนามใต้มันก็มาตีลาวนำ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
มันต้องจีทางผ่านก่อน
เออบาดนี้ไอ้พวกหมู่นี่ล่ะคนพวกอเมริกาพวกหลายๆประเทศก็บ่อยากให้แก้วนั่นลังลงมันย่างได้แก้ว
อืม
อ่า
บ่อยากให้ลงไปทางนั้นมันเลยไปต่อต้านไว้
อ่า
ตอนนั้นเครื่องบินตัวเขาเว้านี่ว่าเติมไอ้
น้ำมัน
เติมน้ำมันทางกลางอากาศทาง บี ห้าสิบสองนี่
อืม
คือไปทิ่มระเบิดอยู่แถวเวียดนามเหนือ
อ่า
อ่า
ไปทิ่มใส่เฮือนใส่ซ่านเขา
อ่า
เออซับมาปี
เพื่อที่ให้เขาอพยพหนี
อืมบาดนี้ทางไอ้พวกสหรัฐนี่แหละพวกสหประชาชาตินะว่ายังไงเออก็เลยเฮ็ด ใบปลิว โยนลงว่า
เออ
ให้กลับบ้านสาแก้วนี่
อืม
ลูกเมียเจ้าก็อยู่จังไดกินนั่งไห้นั่งห้อง
อืม
เออ
มีแต่ภาพของแก้วเบิด
เออ
ภาพได้ใบปลิวนะ
อ๋อ
เออนั่งเช็ดน้ำตาอยู่
เออ
เออ
ลูกเมียไห้นำผัว
อืม
อืม
เพราะว่าคอมมิวนิสต์นี่บ่ไปบ่ได้มันบังคับ
อืม
โอ้
เออ เขาต้องบังคับให้ไปซอยศาสตร์คือไปรบลาวรบเวียดนามรบเขมร
อืม
โอ้
เออ ตอนเขาเว้านี่จนสังกะสีเฮือนนี่เสียตัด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 มันถิ่มระเบิด
เรือนโซซีเรือนเรานี่
เออ
โอ้
บ้านเฮานี่แหละ
โอ้
เออ
เออ
แต่มันเคยทิ่มอยู่บ่แถวนี้
บ่บ่บ่ถิ่มดอก
โอ้ เพราะแสดงว่ามันมีพิกัด
เครื่องเครื่องบินบ่ได้ถิ่มมีแต่เขารบกันซื่อๆ
อ๋อมันมันมันเคยมีทีมลาวเบิดบ่ติ
อ่าใส่จรวด เขาเอิ้น บี สี่สิบ
โอ้
บ้านเฮาอันเอิ้นจรวด แอล บี จี
โอ้
อืม
อ๋อว่าอยู่
ยิงโอ้ยหูดับตับใหม่แล้วก็เวลา
อยู่ อยู่เรือนเรานี่ได้ยินอยู่บ่ยามเขายิงกัน
โอ้ยมันเสียงมันเสียมันนำขี้ดินเลยเด้
บ่ ยาม ยามเขายิงกันอยู่พู้นได้ยินอยู่บ่ อยู่ลาว
บ่ได้ยินแต่เสียงเบ
โอ้
เสียงเบสี่สิบก็ว่า
ตึ้มตึ้มตึ้มเลยบ่
เออตึงถึงตึงถึง
คือสิดังก้องเนาะ
ผู้น้อยก็บ่ได้ยินแล้วเนาะ
คือสิดังก้องเบิดทีปเนาะ
อืม
โอ้ยก็บ่ว่าเลยคันยิง
ที่ มันมันมันที่สี่ศูนย์นี่บ่
คันยิงค่ำๆมานี่เขาก็สิยิงลูกจอกลงมาให้ทหารไปไหนมาได้นะ
เออ
ลูกจอกมันหูคือเดือนขึ้นนี่ก็สีดอยู่ประมาณสิบห้านาทีลูกจอก
อ๋อสว่างมาฮอดเฮาบ้านเราอีกบ่ยิงแต่ละเทื่อ
เออสว่างมาหอดบ้านเฮาจนเห็นเงาแวบแวบ
บ่มันยิงขึ้นมาแต่ละเทื่อนานนานบ่กว่ามันสิดับลูกหนึ่ง
ประมาณสิบห้านาทีหรือ
สิบห้านาที
หรือยี่สิบนาที
เส้นนี้เด้พ่อนี่
ป๊าด
เออ
เส้นไอ้เขมราฐโขงเจียมนี่เด้
เออ
โอ้ทางเส้นนี้บ่ทันเจริญ
มันเป็นจั่งใด
เอ่อมีตั้งแต่พวกไอ้ทหารเขาก็ลาดตระเวน
โอ้ อืม
เออ
หลักแถวนี้แถวน้ำโขงน้ำนี่
เส้นยุทธศาสตร์
เออ
บ่
มันก็แต่บ่ทันเจริญกับ
เออ
รถบ่หลายปานนี้ก็มีแต่รถเจ้ารถนายแล่น
โอ้
เออ
แสดงว่าแม่นแม่น้ำโขงแต่ก่อนนี่เรือเต็มเลย
ค่ำส่ำ ค่ำส่ำนี้พากันเฮ็ดจั่งใดอยู่ค่ำส่ำนี้
ฮะ
ค่ำส่ำนี้ซุมเจ้าพากันเฮ็ดจั่งใดอยู่
เออกินจั่งใด
เอามันก็บ่ได้เดือดร้อนเด้แถวบ้านเฮาเพราะเพียงแต่
โอ้ บ่ได้หลบภัย
เขายิงกันอยู่ประเทศลาวซื่อๆบ่บ่
บ่ได้หลบภัยบ่ได้หยัง อืม
คนทางพุ่นเขาได้ข้ามมามาพักอยู่ทางพี่บ่
เพราะว่าลูก ลูกปืนบ่เคยหลุดไปจักเทื่อแถวนี้
โอ้
เออ
เออ
เขาคนทางพุ่นเขาได้ข้ามมาพักอาศัยทางพี่อยู่บ่
โอ้ยก็เก่งมันละเนาะ
หลายว่าติ
หนีมาเลย
มาหลายแล้วเนาะไอ้พวกเจ๊กนะ
อืม
มันก็ปบมาคนมีเงิน
โอ้
ปบมาแล้วก็บาดนี้คนไทยนี่ก็เอาเป็นไปส่ง
อืม
บ่แม่นสิได้เงินน้อยๆเด้คันเห็นลูกเขางามแน่เพิ่น
อืม
เฮ็ดลูกสาวเขาพร้อมเสื่องลูกสาวเขาพร้อม
อืม
เออ
เขาก็ยอมให้เฮ็ด
เพื่อเพื่อชีวิตรอด
แต่ว่าขอให้แต่รอดไปอย่างเดียว
อืม
ชีวิต
อืม
คนมัน
เพราะว่า
ซัวซ่าสามาน
เออ
อืม
สิแม่นเพราะว่ามันต้องเอาเขาเอาชีวิตรอดเนาะ
มี คันคนบ่อันนั้นเขาก็บ่เฮ็ดเอาแต่เงินซื่อๆ
อืม
เออ
ผู้ละคนน่ะจิตใจ
คนมีศีลธรรม อืม
ซัวซา
ซัวซ่าแล้วก็มันก็เฮ็ดได้
อืม
เออ
เขาก็ยอมเขาก็ยอมสร้อยแหวนอิหยังนี่ถือมานี่คือคนไทยตรวจ
โบ อืม
ถือว่าคนไทยอยู่ทั้งเอาเขาขวบมาแม่นบ่ล่ะเอาเขาไปส่งเขาคนไทยทั้งนั้นแหละเอาเขาไปส่งก็ได้เงินจากเขาก็แถมก็ได้ละหมกไปพร้อมอีกนะ
เออ อืม
เออ
อืมถ้ามาปีแต่มันเกิดขึ้น
มา
ฉวยโอกาสเนาะ
ผู้หญิงมานำลูกสาวเขามานำก็
อืม ลูกเขาน่ะแล้ว
เชิญเขา
ปืน ปืนบอกได้จัก
ลูกเมียเขานั่นแหละเนาะ
ปืนเขาเอามาขายอยู่บ่ จากสงคราม มาขายบ้านเรามีบ่
ตอนสงคราม
สมัยนั้น เออ
ตอนเมืองลาวแตกแล้ว
โอ้ ตอนนั้นลาวแตก
เออ
ปีพ.ศ. เท่าใด
จังหวะละเด้อตัวนี้
อืม แต่ว่าตอนนั้นเจ้า
เฮาจำได้แต่ว่า
ตอนนั้นเจ้า เจ้าก็เป็นบ่าวอยู่
เออยังเป็นบ่าวอยู่
อายุประมาณเท่าใด
แต่ว่าเฮาฮู้ว่าสงครามเวียดนามนี่เขาติดคำทำข่าว
อืม
เราเป็นผู้เว้าใน
วิทยุ
สกลนครนะสถานีหยังก็กลบกลางเนาะประมาณนั้นแหละ
โอ้ อืม
เขาทิศคำทำข่าวประสิทธิ์สินพี่เอาพวกทหาร
ใน ในสมัยนั้น
ในสมัยนั้น
โอ้ ผ่านวิทยุบ่
เราก็ เออในประมาณพ.ศ. เท่าไหร่พ.ศ.
สิบกว่านี่ล่ะ
สองพันห้าร้อยเก้านี่ละ
โอ้โหนานแรง
ห้าร้อยแปดห้าร้อยเก้านี่เออประมาณ
สองพันห้าร้อยเก้า นานแรงเลยบ่ทันเกิด
ห้า หกสิบ ห้าสิบกว่าปีมาแล้ว
เอากับพ่อใหญ่เสี่ยงก็โอ้ก็อายุพ่อใหญ่เรา
เออ
เออพญาเชียงเป็นวัย
ก็เจ็ดสิบแล้วเนาะ
อืม
รุ่นอยู่มั้งตอนนั้น
เออวัยรุ่นอยู่
เออ
เลา แต่ว่าเลายังวัยรุ่น
อืม
อืมก็ควบกับสงครามประเทศลาวไปนำควบกับเวียดนามไปนำ
โอ้ ในยุคนั้น
บาดนี้พอที่เขาตีได้เบิดบอกแบบสรุปเนาะ
อืม
พอเขาตีได้เบิดเขมรเขาก็ได้เขาคุ้มนะเขมรเขาก็คุ้มเวียดนามก็คุ้มลาวก็คุ้ม
อืม
เออ
แก้วมันตัดสินว่าในมือนั้นเวลาสองโมงเช้านี่
อืม
มันสิยึดเบิดสามประเทศนี่
โอ้
มันสิยึดแนวใดโดยบ่ให้ปืนแตกข้อบาทบ่ให้มีเสียงหยังเลยอยู่เมืองลาวนี่เขาใส่เวลาสองโมงเช้าทั่วประเทศเอิ้นคือเอิ้นทหารเก่าเขาไปฉีดยาให้ถือปืนเขาไปพร้อม
โอ้ ไปฉีดยาแนวใดพ้อ
บ่จัก
โอ้
แต่เขาบอกว่าไปฉีดยา
โอ้ประมาณว่าสิเป็น
เออ
อ่า
หมอจั่งซี้บ่
สมมุติว่าเขาไปปึ๊บนี่เพื่อนพ่อใหญ่นี่
อืม
เขาไปปั๊บนี่วางปืนไว้ก่อน
อืม
อืมไปเจ้าเขาไปไปฉีดออกต้องพูดเด้อเบิดทุกคนในเวลานั้นทั่วประเทศ
โอ้
เออทั่วประเทศหลังจากหันมาแล้ว เวลาเขาได้ปืนบ่แล้วเขาสิบอก อันอ้ายน้องทหาร หลวงของชาตินี่คือปลดปล่อย ให้เมื่อหาลูกหาเมียเดี๋ยวนี้สงครามเฮาเบิดแล้ว
โอ้
อืม สงครามเฮาเบิดแล้ว ให้เจ้าเมื่อหาลูกหาเมียเจ้าซะ ห้วยกับปีบ่จักไซโยบ่จักปีบแล้วเนาะ
อืม
ทหารซุ่มมื้อนั้นดีใจ
ดีใจหลายเดะ
สิได้เมื่อหาลูกหาเมียเด้
<chuckles>
คือบ่มีสงครามแล้ว
โอ้
บาดนี้แก้วมันบ่เว้านำติ มันว่าม่วนเกินขอบเขต
โอ้
อืม มันละว่าเออบักใดในม่วน
โอ้
ยกมือขึ้น
อืม
เออ
ก็พากันยกแล้วเนาะคนลาวบ่จักภาษา
เออ
<laughs>
ไม่
ใจเอา
บ่ได้เมื่อ เอาไปตาบาดแผลสงครามบ่ได้อเมริกาทิ่มระเบิดในดินลาวนี่เป็นหลุมเป็นวงไปโถมให้มันหาบคือเก่า
โอ้
<chuckles> โอ้ย
โอ้ปัดติ
เออ
ตาย
โธ่ ตาย
ไปทำลายโรงเรียนบ่หรือหรือหยัง สถานที่ราชการนี่ไปเฮ็ดไปสร้าง
เออ
ไปเฮ็ดขึ้นมาให้มันได้คือเก่า
โอ้ ปัดติโธ่
เออ
เออ
เชลยสงคราม
สมัยนั้น เออเขาเอิ้นว่าเอาไปอิหยังหนอ
บูรณะ
บ่แม่น มันบ่ได้ว่าจั่งซั้น
เอาไปเยียวยาบ่
อืมเอาไปตาบบาดแผลสงคราม
จากบาดแผลสงคราม
เออตาบบาดแผลสงคราม
อ่า ตายแล้ว
อืม
ต้องไปตาบาดแผลมันยัง
มันเป็นบาดแผลสงครามนี่ไปทิ่มใส่ในสถานที่ราชการ โรงหมอโรงพยาบาลเนี่ยก็คือ แม่นเบิดละบาดแผล
เออ
เอาไปถิ่มใส่ป่าใส่ดอนภูเขาเหล่ากาบ่ได้เป็นหลุมเป็นหนองเอาไปถม บ่ได้เอารถถมได้เจ้านี่ขุดดินไปถมให้
คน
เฮ็ด
อืม
มันหาบ
จังเนาะ <chuckles>
คือเก่ามัน
เออ
อืม
คันมันว่าบ่ปีบ่โหบ่ม่วนบ่ซื่นก็สิบ่ได้ไปดอกสิได้เมื่อหาลูกหาเมียอยู่
เออ
แต่ว่าคนลาวมันก็
ม่วนเกินขอบเขต
มันเออบ่จักถีบเนาะ
<laughs> ข้อหาม่วนเกินขอบเขต
อืม
มันแก้วมันใส่ <chuckles>
แก้วมันหลบมันใสบาด
<chuckles>
มันเลย มันก็เลยเฮ็ดเวียกเอาซะ
หนักเลย <chuckles>
ห่วย หลายๆอยู่ตัวไปตาบาดแผลสงคราม
เออ
ไปเฮ็ดโรงหมอโรงพยาบาลหน่อยบ่จะว่า
อืม
บ่แม่นว่าสิใส่เหล็กใส่ลา
ไม่ได้เปิด
เลื่อยไม้เฮ็ดจั่งใดซั้นนะ
ดังทั้งพุ่นดังทั้งพี่
พู้น
จักเข้าบ่เข้าแล้วเลื่อยเบิดปีนั่นแล้วบัดนี้
ปากทาง รถแห่
<chuckles>
เพื่อสิเฮ็ดแล้วเป็นหลัง
มันเป็นรถแห่
เพื่อสิเฮ็ดแล้ว
โอ้ยระเบิดเนาะมันทำลาย
ทำมือหรือเปล่า ทำมือหรือเปล่า
มันก็สิเละไปเบิดเดะเนาะ
เออ
จักจอฟังดูนี่
ของแนวขนระเบิดมาถิ้มใส่อยู่บ่เซาเนาะ
เออ ระเบิดกับ ของแนวแก้วเขาไปสนอยู่หั่นเนาะ
เออ
อเมริกันก็บ่มันไล่แล้วถิ่มแม่มันใส่แถวนั่นแหละ ไปตักสอนลางเทื่อจนบ่อยากกินปลาเลย
อีหลี
เพราะว่าปลามันกินคนเน่าเด้
เออ
เอ้า ปลามันก็กินแล้วเนาะอาหารมัน
โอ้
สิว่าจั่งใดล่ะ
เมื่อสิตอดตบตุบตบตบเนาะ
บ่ไหวแล้วเว้ยแนวนี้
มันตอดกินกินกิน
อัน กุ้งก็จังมาขึ้นมา พวกไปโตก็กุ้งก็จังเอามาขายบาดนี้
อืม อื
ผู้ลางคนน่ะเว้าเหลือเชื่อเขาว่าเขาจับศพไว้แล้วก็ดักไว้
แซ่บเลยเว้ย
<chuckles>
เออแล้วก็เอาอิหยังไปซ่อนเอาอยู่หั่น
อืม
เออ
บ่จักปลาจักกุ้งว่าซั่น
โอ้ย
เพราะว่ามันมาตอมศพเด้
ออกแต่ใด
อืม
<laughs> มันมาตอมศพ
แม่นแม่นแม่น
บ่กล้ากินเด้อแนว
อันเรื่องจริงเรื่องจริง
บ่กล้าให้นะคนหาเงินเนาะ
โอ
แม่น้
ย
มันบ่ย้านเด้
ขนาดหมาเขายังถิ่มลงสระเนาะให้ปลามันลง
เออเขาบ่ย้าน เขาบ่ย้าน
ถ้าสิว่าแนวบ่เขาบ่ซื้อหัวมากินดอกเว้ยเอาศพ
จักแหล้วแต่ว่ามันเอามาขายก็มีคนซื้อมันอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยโชคร้ายแรงอืม
ก็มีคนซื้อมันอยู่
อืม
โอ้สมัปีเขามันก็แม่นอีหลีเรื่องจริง
ก็แสดงว่าฆ่ากันเป็นผักอีนั่นสมัยนั้น
โอ้ยสมัปี
ลอยน้ำมาซุมื้อวะ
บ่จัก บ่จักเรือล่มพวกเอาสิ่งเอาของมาคืออย่างไปซื้อหมูซื้อหยังทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมา
อืม
พวกฉวยโอกาสหารายได้ก็มี
อืม
ในช่วงนั้นหารายได้ทางรัฐก็มี
เออ
เพราะว่าช่วงเมืองลาวแตกนี่ปืนกำลังมา
โอ้
อืม
เออลูกปืนนี่เขางัดออกมาจากคลังพุ่น
โอ้
ลูกละห้าสิบสตางค์บ่ทันได้
อืม
ใหม่ๆเลยบ่
บ่ทันได้ใหม่ๆบ่ทันได้แกะกล่องเลย
ใหม่ๆเลย
โอ้ย
ปาดติโธ่
เออ
เกิดทันสมัยนั้นคือสิได้หลายกระบอกอยู่
เออ เอาเยอะแยะ